ยืมใช้คงรูป บรรยายโดย update group
ค่ะในส่วนของข้อหนึ่งนะคะเป็นเรื่องของสัญญายืมใช้คงรูป นะคะ ข้อหนึ่งกับข้อสองเนี่ย จะดูเทียบกันเพราะข้อสองนะคะเป็นเรื่องของสัญญายืมใช้สิ้นเปลือง ดูง่ายๆนะคะสัญญายืมใช้คงรูปกับสิ้นเปลืองดูยังไง ใครมายืมทรัพย์เรา แล้ว เขาต้องการที่จะเอาทรัพย์ชิ้นเดิมมาคืนกรณีนี้คือสัญญายืมใช้คงรูปแต่ถ้าเขาไม่ต้องการที่จะเอาทรัพย์ชิ้นเดิมมาคืนแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาทรัพย์ชิ้นใหม่ที่มันมีลักษณะเช่นเดิมเนี่ยมาคืนกรณีนี้ก็จะเป็นสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวเราเรียนแต่ละเรื่องเลยดีกว่านะคะอ่ะเริ่มที่ข้อหนึ่งนะคะสัญญายืมใช้คงรูป มาดูมาตราหกร้อยสี่สิบนะคะมาตราหกร้อยสี่สิบเป็นเรื่องของ ความหมายของสัญญายืมใช้คงรูป อ่ะมาดูซิว่าเป็นอย่างไรตัวบทบอกว่าสัญญายืมใช้คงรูปก็คือสัญญาซึ่งคนคนหนึ่งเรียกว่าผู้ให้ยืม ขีดเส้นใต้ผู้ให้ยืมนะคะให้บุคคลอีกคนหนึ่งเรียกว่าผู้ยืมขีดเส้นใต้ผู้ยืมเพราะฉะนั้นมีคู่สัญญาสองฝ่ายถูกต้องไหมคะสัญญายืมใช้คงรูปคือหนึ่งผู้ให้ยืมสองผู้ยืม ต่อไปเขาบอกว่าใช้สอยทรัพย์สินสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้เปล่า ขีดเส้นใต้นะคะใช้สอยทรัพย์สินได้เปล่า และผู้ยืมตกลงว่าจะคืนทรัพย์สินเมื่อได้ใช้สอยเสร็จแล้วนะคะเมื่อได้ใช้สอยเสร็จแล้วอ่ะเป็นอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายของสัญญายืมใช้คงรูปหรือลักษณะของมันก็คือหนึ่งต้องมีคู่สัญญาสองฝ่ายคือผู้ ให้ยืมและผู้ยืม ผู้ให้ยืมนะคะจดนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าของทรัพย์ก็ได้ เช่นทรัพย์เราไปยืมยืมรถของนายแดงแต่ปรากฏว่านายแดงไม่อยู่บ้านลูกของนายแดงอยู่บ้านเรายืมกับลูกของนายแดงกรณีนี้ลูกของนายแดงก็เป็นผู้ให้ยืมเราก็เป็นผู้ยืม เพราะฉะนั้นเห็นไหมคะว่าลูกของนายแดงไม่ใช่เจ้าของทรัพย์แต่ก็ถือว่าเป็นสัญญายืมใช้คงรูปได้ ส่วนลักษณะที่สองต่อไปเขาบอกว่าใช้สอยทรัพย์สิ่งหนึ่งสิ่งใดได้เปล่าคำว่าได้เปล่าณที่นี้เนี่ยก็คือไม่มีค่าตอบแทนเพราะฉะนั้นเวลาเราไปยืมทรัพย์ใครที่มันจะเป็นสัญญายืมใช้คงรูป เขาจะเรียกค่าตอบแทนไม่ได้เลยเช่นเราไปยืมรถนายแดงกรณีเนี่ยเราบอกยืมไป ทำงานอาทิตย์หนึ่งเพราะเราเสียกรณีนี้นะคะนายแดงบอกงั้น คิดค่าเช่าวันละ ห้าร้อย ถามว่ากรณีนี้เป็นสัญญายืมใช้คงรูปไหมคำตอบคือไม่ใช่ เพราะอะไร เพราะสัญญายืมใช้คงรูปต้องเป็นการที่เราใช้รถของนายแดงได้เปล่า คำว่าได้เปล่าคือนายแดงไม่สามารถที่จะเรียกค่าตอบแทนจากเราได้ เพราะฉะนั้นสัญญาอันนี้มันก็ไม่ใช่สัญญายืมใช้คงรูป แต่จะเป็นสัญญาเช่าทรัพย์อันนี้ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ได้อยู่ในวิชานี้ แต่ก็จำไว้ว่าเมื่อมีค่าตอบแทนจะไม่ใช่สัญญายืมใช้คงรูป เพราะไม่ได้เป็นการให้เปล่า ไม่ได้เป็นการยืมที่ได้เปล่านะคะ และเขาบอกต่อไปว่าผู้ยืมตกลงว่าจะคืนทรัพย์สินเมื่อได้ใช้สอยทรัพย์สินนั้นเสร็จแล้ว คำว่าผู้ยืมตกลงว่าจะคืนเมื่อได้ใช้สอยทรัพย์สินเสร็จแล้วก็หมายความว่า เขียนไปนะคะว่าตรงนี้กรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินที่ยืมไม่โอนไปยังผู้ยืม เช่นอะไร เช่นว่าเราไปยืมรถนายแดง โตโยต้าอัลติส กรณีนี้เนี่ยสีแดง เพราะฉะนั้นเราบอกยืมไปห้าวันเราก็ต้องเอาคันเดิมเนี่ยมาคืน แล้วถามว่ารถยนต์ที่เรายืมไปห้าวันมันเป็นของใคร มันก็ยังเป็นของนายแดงเหมือนเดิม กรรมสิทธิ์ไม่ได้โอนมาหาเรา หรือไม่ได้โอนมาหาผู้ยืม เพราะฉะนั้นสัญญายืมใช้คงรูปนะคะ ทรัพย์ในกรรมสิทธิ์ความเป็นเจ้าของในรถยนต์ที่เรายืมก็ยังเป็นของในเดิม นายแดงผู้ให้ยืมคนเดิมนั่นเองนะคะ ไม่โอนมาหาผู้ยืมคือเรา อันนี้คือความหมายหรือลักษณะของสัญญายืมใช้คงรูป มาตราหกร้อยสี่สิบนะถามว่าเขาสอบถามถึงไหม เขาสอบเขาไม่ได้เจาะมาในรายละเอียดในมาตราหกร้อยสี่สิบซะทีเดียว แต่ทีนี้มันเป็นมาตราประกอบที่เราต้องใช้ประกอบเสมอเวลาเขาถามในข้อหนึ่ง แต่ถามว่าเขาถามในหกสี่ศูนย์เลยไหม ไม่ใช่นะคะ แต่เอาไปตอบเป็นมาตราประกอบกับในมาตราอื่นต่อไปที่จะศึกษานะคะ ต่อไปมาตราหกร้อยสี่สิบเอ็ด หัวข้อเรื่องนะคะ ความสมบูรณ์ของสัญญายืมใช้คงรูป ความสมบูรณ์ของสัญญายืมใช้คงรูป ก่อนที่จะสอนมาตราหกร้อยสี่สิบเอ็ด ขอสอนเรื่องแบบของสัญญาก่อน เพราะอะไร เพราะถ้าเรารู้ถึงเรื่องแบบของสัญญา นอกจากเราจะใช้ กับ สัญญายืมใช้คงรูปแล้ว เราก็ต้องนำไปใช้กับสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองต่อไปด้วย เพราะฉะนั้นให้เราเข้าใจแบบของสัญญาก่อนว่ามีอะไรบ้าง อะไรที่เป็นแบบของสัญญา อะไรที่ไม่ใช่แบบของสัญญา เพราะฉะนั้นจดนะคะ จำไว้นะคะว่าอะไรที่เป็นแบบของสัญญา ถ้าเราไม่ทำตามแบบ สัญญานั้นตกเป็นโมฆะ หรือว่าไม่มีผลเลย ไม่สมบูรณ์เลยนะคะ แต่ถ้ากฎหมายไม่ได้กำหนดแบบไว้ เราก็ไม่จำเป็นต้องทำตามแบบสัญญาก็สมบูรณ์ทำด้วยวาจาสัญญาก็สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่าอะไรคือแบบอะไรไม่ใช่แบบก่อนเพราะถ้าอะไรเป็นแบบเราไม่ทำสัญญาไม่สมบูรณ์ จดนะคะแบบของนิติกรรมสัญญาไม่ว่าจะสัญญาอะไรเลยทุกสัญญาเลยที่เราจะเรียนในแพ่งเนี่ยนะคะนิติกรรมสัญญาเนี่ยทุกอย่างต่อไปเราสามารถไปใช้ในวิชาอื่นได้ด้วยนะคะ แบบของสัญญามีสี่ กรณีหนึ่ง ส่งมอบ เพราะฉะนั้นส่งมอบถือว่าเป็นแบบ สองทำเป็นหนังสือ สาม ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน สี่ จดทะเบียน แบบอันที่หนึ่งคือส่งมอบ ส่งมอบนี้นะคะเราจะใช้ใน กฎหมายนะคะวิชานี้ ทั้งในข้อหนึ่งและข้อสอง ต่อไปเราจะเรียนมาตราหกร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่า สัญญายืมใช้คงรูปบริบูรณ์ต่อเมื่อส่งมอบทรัพย์สินซึ่งให้ยืม กรณีนี้แสดงว่า สัญญายืมใช้คงรูปมีแบบไหมคะคำตอบคือมี เพราะมาตราหกร้อยสี่สิบเอ็ดเขาบอกไว้เลยว่าต้องส่งมอบทรัพย์สิน ให้ ผู้ยืม เพราะฉะนั้นขีดเส้นใต้ส่งมอบทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นถ้าเรายืมรถยนต์นายแดงนายแดงยังไม่ได้ส่งมอบให้กับเรา ถามว่าสัญญายืมใช้คงรูปสมบูรณ์ไหมคำตอบ ไม่สมบูรณ์ เพราะเขาไม่ได้ทำตามแบบ นะคะ ส่วนแบบอันที่สอง คือทำเป็นหนังสือทำเป็นหนังสืออันนี้ก็คือสัญญาเช่าซื้อตัวอย่างเช่นนะคะสัญญาเช่าซื้อจะอยู่ในมาตราห้าร้อยเจ็ดสิบสองนะคะบอกเช่าซื้อต้องทำเป็นหนังสือ คือลงลายมือชื่อผู้เช่าซื้อและผู้ให้เช่าซื้อเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราไปเรียนต่อๆไปไม่ว่าในสัญญาอะไรที่มันเขียนบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือจำไว้เลยว่าหนังสือณที่นี้ต้องลงลายมือชื่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดไม่ถือว่าทำเป็นหนังสือนะคะ ต่อไปที่สามคือทำเป็นหนังสือและจดทะเบียน อันนี้ก็ตัวอย่างเช่นมาตราสี่ร้อยห้าสิบหก ก็คือถ้าเราไปซื้ออสังหาริมทรัพย์จากใครคือซื้อที่ดินจากใครกรณีนี้นะคะ จะสมบูรณ์ต่อเมื่อเราต้อง นำโฉนดที่ดินที่เราจะขายไปทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะถือที่หรือที่กรมที่ดินนั่นเอง ถ้าเราไปซื้อที่ดินใครและเราไม่ทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนสัญญานั้นก็ตกเป็นโมฆะนั่นเองเพราะเราไม่ทำตามแบบที่กฎหมายบัญญัติไว้ อันที่สี่คือจดทะเบียนก็อย่างเช่นจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะอันนี้คือแบบ แต่ถามว่ามีกรณีไหนไหมที่ไม่ใช่แบบ ให้เราดูล่วงหน้าก่อนนะคะเปิดไปที่มาตราหกร้อยห้าสิบสาม มาตราหกร้อยห้าสิบสามเขาบอกว่าการกู้ยืมเงิน มากกว่าเท่าไหร่คะ สองพัน บาทขึ้นไปถ้ามิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืม ขีดเส้นใต้มิได้มีหลักฐานแห่งการกู้ยืมเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืม ผลเป็นยังไงคะ ขีดเส้นใต้ฟ้องร้องให้บังคับคดีหาได้ไหม ก็คือฟ้องร้องคดีกันไม่ได้ เช่นเราไปกู้ยืมเงินนายแดง หนึ่งหมื่น มากกว่า สองพัน ไหมคะมากกว่าแต่เรา ได้เงินจากนายแดงมาแล้ว หนึ่งหมื่น แต่เราไม่ได้มีหลักฐานการกู้ยืมเงินเราไม่ได้ลงลายมือชื่อในสัญญากู้ เราเป็นผู้กู้ถามว่ากรณีนี้ สัญญากู้สมบูรณ์ไหมคะ เราไม่ได้มีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมคือลงลายมือชื่อเราถามว่าสัญญากู้สมบูรณ์ไหม คำตอบสัญญากู้สมบูรณ์ แต่การที่ไม่มีหลักฐานการกู้ยืมเงินเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้ยืมคือเราเนี่ย มันแค่ทำให้ทำไมคะตัวผู้ให้ยืมหรือตัวผู้ให้กู้เขาฟ้องร้องเราต่อศาลไม่ได้เท่านั้นสัญญาสมบูรณ์แต่ไม่สามารถฟ้องคดีได้ เพราะฉะนั้นจำไว้ว่าหลักฐานการกู้ยืมเงิน หรือเราไปเรียนในนิติกรรมในวิชาเราต่อไปจำไว้เลยว่าถ้ากฎหมายกำหนดไว้ว่ามีหลักฐานลงลายมือชื่อ ผู้รับผิดโดยทำเป็นหนังสือเพราะฉะนั้นคำว่าหลักฐานเป็นหนังสือ กรณีนี้ไม่ใช่แบบของนิติกรรมถ้าไม่ทำสัญญาสมบูรณ์แต่ฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้เพราะฉะนั้นจำไว้นะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเรียนทั้งในสัญญายืมใช้คงรูปและสัญญายืมใช้สิ้นเปลืองต่อไป เพราะฉะนั้นจำไว้เลยว่าแบบมีสี่อย่างหลักฐานเป็นหนังสือไม่ใช่แบบถ้าไม่ทำสัญญาสมบูรณ์แต่ฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้ เอากลับมาดูมาตราหกร้อยสี่สิบเอ็ดอันนี้คือแบบนะคะ เขียนว่าความสมบูรณ์ของการยืมใช้คงรูปหรือเขียนว่าแบบก็ได้ เขาบอกการตัวบทบอกว่าการให้ยืมใช้คงรูปย่อมบริบูรณ์เมื่อส่งมอบทรัพย์สินซึ่งให้ยืมขีดเส้นใต้ บริบูรณ์เมื่อส่งมอบ อ่าเพราะฉะนั้นนะคะก็ที่บอกไปแล้วว่าเวลาเราไปยืมรถยนต์นายแดงกรณีนี้ทำไมคะ นายแดงก็ต้องส่งมอบรถยนต์ให้เราถ้านายแดงไม่ส่งมอบสัญญายืมใช้คงรูปก็ไม่สมบูรณ์ ต่อไปนะคะมาตราหกร้อยสี่สิบสาม มาตราหกร้อยสี่สิบสามเป็นเรื่องความรับผิดของผู้ยืม ตัวบทบอกว่า ทรัพย์สินซึ่งยืมถ้าผู้ยืมเอาไปใช้การอย่างอื่น ขีดเส้นใต้นะคะเอาไปใช้การอย่างอื่น การอย่างอื่นมีสี่กรณีหมายเลขหนึ่งนอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สินขีดเส้นใต้นอกแก่นอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สิน สองนอกจากการอันปรากฏในสัญญานะคะสองนอกจากการอันปรากฏในสัญญาสามหรือเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยหรือเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยสี่เอาไปไว้นานกว่าที่ควรจะเอาไปไว้ เอาไปไว้นานกว่าที่ควรจะเอาไปไว้เขาบอกผลเป็นอย่างไรถ้าถ้าเราไปยืมรถนายแดงมาใช้ยืมนาฬิกาโรเล็กนายแดงมาใส่วันหนึ่งเพื่อจะไปออกงานอย่างนี้กรณีนี้ถ้าเราฝ่าฝืนสี่อย่างนี้อย่างหนึ่งอย่างใดในสี่อย่างผลเป็นยังไงเขาบอกว่าผู้ยืมจะต้องรับผิดในเหตุสูญหายหรือบุบสลายถึงแม้จะเป็นเพราะเหตุสุดวิสัย นะคะเพราะฉะนั้นกรณีผลถ้าเราฝ่าฝืนสี่อย่างอย่างหนึ่งอย่างใด เราก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายในความสูญหายหรือบุบสลายของทรัพย์สินที่เรายืมให้กับนายแดงผู้ให้ยืมนั่นเอง เช่นอะไร อ่ะมาดูกรณีแรกเขาบอกว่าทรัพย์สินซึ่งยืม นะคะห้ามผู้ยืม เอาไปออกใช้หนึ่งเอาไปออกใช้อะไรนอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สิน เช่นอะไรเช่นเรายืมรถยนต์ของนายแดงมา เรายืมรถ มอเตอร์รถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์นะคะของนายแดงมา แต่เราไม่ได้บอกนายแดงว่าจะไปทำอะไร เพราะเราคิดว่าเป็นเพื่อนกันนายแดงก็ไม่ได้ถามเพราะก็เป็นเพื่อนกันไว้ใจแต่ปรากฏว่าเรานำมาดัดแปลงเป็นรถสามล้อแล้วก็ หารายได้พิเศษก็คือ ขับรับคนโดยสาร ถามว่ากรณีนี้ เราฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามไหมคะฝ่าฝืน ก็คือว่าทำไมคะเราเอาไปใช้นอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นกรณีนี้ปรากฏว่าการที่เราไปดัดแปลงเป็นรถสามล้อเนี่ยถ้าเวลาเราคืนเราจะต้องทำให้มันเป็นสภาพเดิมเนี่ยต้องเสียค่าใช้จ่ายสอง สองหมื่นอ่ะเป็นสองหมื่นกรณีนี้นายแดงผู้ให้ยืมก็สามารถเรียก ค่าเสียหาย สองหมื่น จากเราผู้ยืมได้เพราะเราทำไมคะเอาไปใช้นอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สิน หรืออะไรเรายืมเสื้อนายแดงมา ยืมเสื้อต้องเอามาใส่ไหมคะต้องเอามาใส่แต่ปรากฏว่าเรานำไปทำเป็นผ้าคีริ้วซะ เอาไปเช็ดรถซะ กรณีนี้เป็นไงคะก็ถือว่าเราฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามนะคะเพราะถือว่าเราเอาไปใช้นอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องรับผิดในความสูญหรือเสียหายให้แก่นายแดง หรือทำไมเราฝ่าฝืนข้อที่สองคือทำไมเราเป็นผู้ยืม เราเอาทรัพย์ ไปใช้นอกจากปรากฏในสัญญา เช่นอะไรนอกจากปรากฏในสัญญาเช่นเรายืมรถยนต์ของนายแดงเราบอกว่าจะ ไป จังหวัดเชียงใหม่ ยืมหน่อยนะคะจะขับไปเชียงใหม่ แต่ปรากฏว่าทำไมคะเราไม่ได้ขับไปเชียงใหม่แต่เราขับลงใต้ เราไปภูเก็ตคนละทิศเลยไหมคะทิศเหนือกับทิศใต้ เพราะฉะนั้นปรากฏว่าระหว่างทางในฟ้าขับรถมาชน รถนายแดงที่เรายืมไปเสียหาย สองแสน ถามว่ากรณีนี้เนี่ย เราขับไปดีๆเราไม่ได้ขับด้วยความประมาทแต่ในฟ้าขับมาชนทำให้รถนายแดงที่เรายืมเสียหายสองแสนเราต้องรับผิดต่อนายแดงไหมคำตอบเราต้องรับผิดเพราะอะไร เพราะแม้ว่าการที่ ในฟ้าขับมาชนมันไม่ใช่ความผิดของเราผู้ยืมก็ตาม แต่เราทำไมคะ เป็นผู้ยืมฝ่าฝืนหกร้อยสี่สิบสามเพราะเราเอาทรัพย์ไปใช้นอกจากการอันปรากฏในสัญญานั่นเองนะคะบอกจะยืมไปเชียงใหม่แต่ขับไป ภูเก็ต หรือเราฝ่าฝืนข้อที่สามคือทำไมเราเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยเราเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยบุคคลภายนอกคือใครก็คือทุกๆคนที่ไม่ใช่ผู้ยืมเช่นเรายืมรถนายแดงมาขับแต่ปรากฏว่า เราเอาไปให้พี่สาวเราใช้ด้วยหรือพ่อเราใช้ กรณีนี้ถ้าพ่อเราไม่ใช่ผู้ยืมใช่ไหมเอารถของนายแดงที่เรายืมมาขับไปในฟ้าขับมาชนพ่อเราไม่ได้ผิดก็ตามกรณีนี้เราก็ต้องทำไมคะชดใช้ค่าเสียหายที่ทำให้รถยนต์ของนายแดงพังเนี่ยให้แก่นายแดงเพราะเราฝ่าฝืนหกร้อยสี่สิบสามทำไมคะเราผู้ยืมเอาทรัพย์ไปใช้การ โดยเอาไปเอาไปทำอะไรคะเอาไปให้บุคคลภายนอกใช้สอยนั่นเอง เพราะฉะนั้นบุคคลภายนอกคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่ผู้ยืม หรือเราฝ่าฝืนข้อที่สี่คือเราเอาไปไว้นานกว่าที่จะควรเอาไปไว้ เช่น เรายืม เครื่องบวชนาค นะคะ ปรากฏว่าพี่ชายจะบวชยืมเครื่องเครื่องบวชนาคเพราะฉะนั้นเครื่องบวชนาคเนี่ย ไม่ได้บอกว่าจะคืนเมื่อไหร่แต่โดยหลักเครื่องบวชนาคจะคืนได้เมื่อไหร่คะ มันก็ต้องดูเวลาอันสมควรเพราะฉะนั้นกรณีนี้มันก็ต้องคืนเมื่อคุณบวชนาคเสร็จพี่ชายคุณบวชนาคเสร็จก็ต้องคืน ปรากฏว่าพี่ชายบวชนาคเสร็จ ไม่คืนเมื่อไม่คืนปรากฏว่าเครื่องบวชนาคอยู่ที่บ้านเรา คืนนั้นไฟไหม้บ้านทำให้เครื่องบวชนาคก็ถูกไฟไหม้ไปด้วย กรณีนี้เราต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหายค่าเครื่องบวชนาคแก่นายแดงไหมคำตอบต้องชดใช้เพราะอะไรเพราะแม้ว่าไฟไหม้มันจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยแต่ทำไม ก็เพราะว่าเราเอาเครื่องบวชนาคไว้นานกว่าที่จะควรเอาไปไว้นั่นเอง หรือยืมรถไถนาเรายืมรถไถนาไม่ได้บอกว่าจะยืมนานเท่าไหร่แต่รถไถนาเราก็ต้องยืมไป ไถนาเพราะฉะนั้นถ้าหน้านาเสร็จเราต้องคืนไหมคะก็ต้องคืนปรากฏว่าหน้านาเสร็จแล้วก็ยังไม่คืน หลังจากนั้นมีโจรมาขโมยรถไถนาไปที่เรายืมจากนายแดง กรณีนี้ถือว่าเราฝ่าฝืนหกร้อยสี่สิบสามแล้วเพราะเราเอาไปไว้นานกว่าที่จะควรเอาไปไว้ เพราะฉะนั้นเมื่อรถไถนาหายรถไถนาราคา ห้าหมื่น สมมติกรณีนี้เราก็ต้องชดใช้เงิน ห้าหมื่น คือค่าเสียหาย ให้แก่นายแดงผู้ให้ยืมตามหกร้อยสี่สิบสามนั่นเอง ข้อหนึ่งนะคะมาตราหกร้อยสี่สิบสามเป็นมาตราที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุดนะคะเป็นมาตราที่เน้นมากแล้วเวลาเราตอบมาตราหกร้อยสี่สิบสามเนี่ยเราก็ต้องใส่ตัวบทมาตราหกร้อยสี่สิบความหมายลักษณะของสัญญายืมใช้คงรูปไปด้วยนะคะ ต่อไปมาตราหกร้อยสี่สิบสี่ หัวข้อหน้าที่สงวนทรัพย์สินที่ยืม หน้าที่สงวนทรัพย์สินที่ยืม ตัวบทบอกว่าผู้ยืมจำต้องสงวนทรัพย์สินซึ่งยืมเช่นวินยูชนจะพึงสงวนทรัพย์สินของตนเอง ขีดเส้นใต้นะคะสงวนทรัพย์สินเช่นวินยูชน วินยูชนคือใครคือคนทั่วๆไปที่เขา รักษา คือคนทั่วๆไปที่เขามีข้าวของชนิดนั้นเขาต้องรักษาอย่างไร เพราะฉะนั้นเราไปยืมรถยนต์นายแดงมาขับไปทำงานอาทิตย์หนึ่งพอรถเราเสีย กรณีนี้ปรากฏว่าเรายืมมา ปรากฏว่าหน้าฝน เราก็ทำไมคะ ไม่ได้เก็บรถนายแดงให้ดี ปล่อยให้ฝนตกใส่ ปรากฏว่าประตูก็ปิดไม่ดี ปิดแล้วแหละแต่ปิดไม่สนิท น้ำฝนก็ซึมรั่วเข้ารถทำให้เบาะขึ้นรามส่งกลิ่นเหม็น กรณีนี้ ถามว่าผู้ยืมผิดไหมคะวินยูชนเขาทำกันอย่างนี้ไหมคะคนที่มีรถฝนตกก็ปล่อยไว้อย่างนั้น ประตูประตูรถก็ไม่ดูว่าปิดสนิทหรือเปล่า กรณีนี้วินยูชนเขาไม่ทำกันนะคะเพราะฉะนั้นกรณีนี้ ถ้าเกิดความเสียหายดังกล่าวแก่รถของนายแดง กรณีนี้เราผู้ยืม ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับนายแดงตามหกร้อยสี่สิบสี่ประกอบมาตราสองร้อยสิบสามวรรคท้าย เพราะอะไรเพราะเราผู้ยืมไม่ได้สงวนทรัพย์สินที่ยืมอย่างเช่นวินยูชนพึงสงวนทรัพย์สินของตนเอง ต่อไปมาตราหกร้อยสี่สิบห้า มาตราหกร้อยสี่สิบห้าเป็นเรื่องการบอกเลิกสัญญา การบอกเลิกสัญญา มาตราหกร้อยสี่สิบห้านะคะเราบวกมาตราหกร้อยสี่สิบสามแล้วก็มาตราหกร้อยสี่สิบสี่ไปด้วย อ่ะตัวบทบอกว่าอะไรเขาบอกว่าในกรณีในมาตราหกร้อยสี่สิบสาม ถ้าผู้ยืมประพฤติฝ่าฝืน มาตราหกร้อยสี่สิบสี่ ผล ผู้ให้ยืมบอกเลิกสัญญาเสียก็ได้ ขีดเส้นใต้ผู้ให้ยืมบอกเลิกสัญญาได้ สรุปมาตรานี้ก็คือว่าถ้าเราฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามหรือมาตราหกร้อยสี่สิบสี่ นอกจากผู้ยืมจะเรียกค่าเสียหายจากเราได้แล้วจากเราที่เป็นผู้ยืมแล้วเขายังสามารถที่จะทำไมผู้ยืมยังสามารถบอกเลิกสัญญายืมใช้คงรูปกับเราได้ด้วย แม้ ยังไม่ครบกำหนดเวลาที่เรายืมก็ตาม เช่น เรายืมรถยนต์นายแดงมาใช้ขับไปทำงานหนึ่งเดือน ยืมมาหนึ่งเดือน แต่ปรากฏว่า เรายืมรถยนต์ซึ่งเป็นรถเก๋งอ่ะขับไปทำงานถูกต้องไหมคะ แต่ปรากฏว่า ตอนเย็น เรานะคะ เอารถนั้น ไปขนดิน เอารถเก๋งไปขนดิน เราฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามไหมคะ ฝ่าฝืนเพราะถือว่าเราผู้ยืมเอาทรัพย์ไปใช้นอกจากการอันเป็นปกติแก่ทรัพย์สินรถเก๋งใครจะเอาไปขนดินถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นกรณีนี้ ปรากฏว่าเรายืมรถยนต์ของนายแดงมาแค่สองสัปดาห์เองก็คือยังไม่ครบหนึ่งเดือนตามกำหนดที่เราตกลงกันไว้ ถามว่านายแดงบอกเลิกสัญญาได้ไหม เราฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามผลกรณีนี้มาเจอมาตราหกร้อยอะไรสี่สิบห้า นายแดงผู้ให้ยืมบอกเลิกสัญญาได้เลยโดยไม่ต้องรอให้ครบกำหนดหนึ่งเดือนเพราะเราทำไมเราผู้ยืมทำผิดซะละ นะคะก็คือฝ่าฝืนมาตราหกร้อยสี่สิบสามนั่นเอง กรณีนี้นอกจากนายแดงบอกเลิกสัญญาได้แล้วและถ้ารถเก๋งเขาเสียหายอย่างไรเขาก็เรียกค่าเสียหายจากเราได้ด้วยเท่าที่เสียหายจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะมาตราหกร้อยสี่สิบสาม นะคะ จะ บวกมาตราหกร้อยสี่สิบห้าต่อไปด้วย ถ้าข้อสอบเขาถามถึงการบอกเลิกสัญญาก็ต้องบวกมาตราหกร้อยสี่สิบห้าไปด้วยแต่ข้อสอบไม่แต่ถ้าข้อสอบเนี่ยนะคะไม่ได้ถามถึงมาถึงการบอกเลิกสัญญา ก็ไม่ต้องตอบมาตราหกร้อยสี่สิบห้ามันก็จะหยุดที่หกร้อยสี่สิบสามนั่นเองแต่มาตราหกร้อยสี่สิบสามเราก็ต้องบวกมาตราหกร้อยอะไรสี่สิบไปด้วยนะคะ ความหมายของสัญญายืมใช้คงรูปไปด้วย ต่อไปมาตราหกร้อยสี่สิบหก มาตราหกร้อยสี่สิบหก วรรคหนึ่ง หัวข้อนะคะหน้าที่คืนทรัพย์สินที่ยืม กรณีไม่มีกำหนดเวลา หน้าที่คืนทรัพย์สินที่ยืมกรณีไม่มีกำหนดเวลา ตัวบทบอกว่า ถ้ามิได้กำหนดเวลากันไว้ขีดเส้นใต้ไม่ได้กำหนดเวลา ให้คืนทรัพย์สินที่ยืมเมื่อผู้ยืมได้ใช้สอยทรัพย์สินนั้นเสร็จแล้ว ขีดเส้นใต้ คืนเมื่อใช้สอยทรัพย์สินเสร็จแล้ว คืนเมื่อใช้สอยทรัพย์สินเสร็จแล้ว นะคะตามการอันปรากฏในสัญญาแต่ผู้ให้ยืมจะเรียกคืนก่อนก็ได้ขีดเส้นใต้ ผู้ให้ยืมเรียกคืนก่อน ก็ได้ เมื่อเวลาได้ล่วงพอแก่การที่ผู้ยืมจะได้ใช้สอยนะ ทรัพย์สินนั้นเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ล่วงไปพอเวลาล่วงไปพอที่ผู้ยืม ได้ใช้สอยทรัพย์เสร็จแล้ว มาตราหกร้อยสี่สิบหกเนี่ยเป็นเรื่องการยืมใช้คงรูปโดยไม่มีกำหนดเวลาว่าจะคืนเมื่อไหร่ กรณีนี้นะคะผลเป็นยังไงคะ เราเป็นผู้ยืมเราก็ต้องคืนเมื่อเราใช้เสร็จ และผู้ให้ยืมเรียกคืนได้เมื่อไหร่ก็เรียกคืนได้เลยเมื่อไหร่ก็ได้แต่ทำไมคะต้องดูด้วยว่าทำไมมันล่วงมันเวลาน่ะมันล่วงไปพอแก่การที่เราจะใช้เราคือผู้ยืมใช้สอยทรัพย์สินนั้นน่ะเสร็จแล้วหรือยัง เช่น ที่เคยพูดไปเรายืม รถไถนา กรณีนี้ เราไถนาเสร็จหมดหน้านาเราผู้ยืมก็ต้องคืนรถไถนาแก่นายแดง เพราะถือว่าอะไรคะ ผู้ยืมได้ใช้สอยทรัพย์สินนั้นเสร็จแล้วต้องคืน แล้วฝ่ายนายแดงเพื่อยืมเรียกคืนได้เมื่อไหร่ ก็เรียกคืนได้เมื่อทำไม คาดว่าเราน่าจะใช้รถไถนาเสร็จแล้วคือหมดหน้านาแล้วนายแดงก็เรียกคืนได้นั่นเองถ้าเราไม่คืนสักทีนายแดงผู้ยืมก็เรียกคืนได้ นะคะ หรือยืมเครื่องบวชนาค เราเมื่อบวชนาคเสร็จเราผู้ยืมก็ต้องคืนทันที นายแดงได้คืนได้เมื่อไหร่ก็ต้องดูว่าทำไมงานบวชนาคนั้นมันได้เสร็จพิธีไปหรือยัง ฉะนั้นถ้างานบวชนาคเสร็จแล้วนายแดงถึงจะเรียกคืนได้แต่ถ้ายังไม่ถึง วันบวชนาคเลยทั้งๆที่นายแดงรู้ว่าวันบวชนาควันไหนกรณีนี้ นายแดงจะเรียกคืนยังไม่ได้เพราะเวลายังไม่ล่วงไปพอแก่การที่เราผู้ยืมจะใช้สอยทรัพย์สินนั้นเสร็จแล้ว นะคะ อันนี้เป็นเรื่องของสัญญายืมใช้คงรูปขอเน้นนะคะข้อนี้ไม่ได้ยากเลยนะคะแล้วก็เน้นมาตราหกร้อยสี่สิบสาม หกร้อยสี่สิบห้าแล้วก็หกร้อยสี่สิบ